หากถามว่าอะไรคือแก่นแท้ของความรัก หลายคนอาจตอบว่า ความโรแมนติก การเสียสละ หรือความหลงใหล แต่ในทางธรรมะคำตอบที่ยั่งยืนที่สุดคือเมตตาครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมความรักที่เคยร้อนแรงในวันวาน จึงค่อยๆจืดจาง และแปลเปลี่ยนเป็นความเบื่อหน่ายหรือความขัดแย้ง นั่นเป็นเพราะรากฐานที่เราสร้างไว้ คือรากฐานของอารมณ์ปรารถนา ไม่ใช่รากฐานของเมตตา เมตตาคือความปรารถนาดีอย่างไม่มีเงื่อนไข คือการอยากเห็นคู่ชีวิตมีความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน นี่คือรากฐานที่จะทำให้ความรักของท่านอย่างลึก มั่นคง และทนทานต่อทุกพายุที่พัดพามาครับ ลองมาดูกันว่าเราจะใช้เมตตาธรรมนำทางชีวิตคู่ได้อย่างไร ในทางพุทธศาสนา ท่านสอนหลักธรรมสี่ประการที่ควรใช้เป็นหลักในการอยู่ร่วมกัน เรียกว่า พรหมวิหารสี่ ซึ่งเมตตาเป็นหนึ่งในนั้น และเป็นรากฐานสำคัญที่สุด เมตตาในทางธรรม หมายถึงความรักโดยไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข พ้นจากความทุกข์ โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เมื่อนำหลักเมตตามาใช้ในชีวิตคู่ ความรักของเราจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ความรักแบบโลกโลกมักมีเงื่อนไข เช่น ฉันจะรักเธอตราบใดที่เธอยังดีกับฉัน เมื่อเงื่อนไขเหล่านี้ถูกละเมิด ความรักก็พร้อมจะสลายไปทันที แต่เมตตาไม่มีเงื่อนไข เมตตาคือการที่เรายังคงปรารถนาให้คู่ชีวิตมีความสุข แม้ในวันที่เขาทำผิดพลาด แม้ในวันที่เราไม่เข้าใจกัน หรือแม้ในวันที่ความรู้สึกโรแมนติกได้จางหายไป เมตตาคือเกราะป้องกันความขัดแย้ง เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้น สิ่งแรกที่หายไปคือความปรารถนาดีต่อกัน เรามักจะเปลี่ยนจากอยากให้เขามีความสุข เป็นอยากให้เขารู้สึกเหมือนที่เราเจ็บ แต่ถ้าเรามีเมตตาเป็นที่ตั้ง แม้ในขณะที่โกรธ สติของเราจะยังคงกระซิบเตือนว่า คนคนนี้คือคนที่เรารักและปรารถนาดีกับเขาที่สุด เมื่อเมตตาคงอยู่ เราจะยับยั้งการพูดคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ เพราะเราไม่อยากให้คนที่เรารักต้องเจ็บปวด การฝึกเมตตาได้เป็นเรื่องซับซ้อนครับ มันเริ่มต้นจากการให้อิสระ เมตตาคือการยอมรับว่าคู่ชีวิตเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตและจิตใจเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ทรัพย์สินของเรา การให้พื้นที่ส่วนตัว ให้เวลาส่วนตัว และให้อิสระในการทำสิ่งที่เขารัก โดยที่เราไม่เข้าไปก้าวก่ายด้วยความรู้สึกหวงแหนหรือหึงหวง นั่นคือการแสดงเมตตาที่แท้จริง ถัดมาคือการให้อภัยอย่างต่อเนื่อง ดังที่กล่าวไปแล้ว การให้อภัยคือรูปแบบสูงสุดของเมตตา เพราะเมื่อเราให้อภัย เรากำลังปลดปล่อยอีกฝ่ายจากความรู้สึกผิด และปลดปล่อยตนเองจากความโกรธ และที่สำคัญคือการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ด้วยความใส่ใจ การทำอาหารที่เขาชอบ การหยิบเสื้อกันหนาวให้ โดยที่เขาไม่ได้ขอ การฟังปัญหาของเขาอย่างตั้งใจ โดยไม่ตัดสิน การกระทำเหล่านี้ที่เกิดจากความปรารถนาดีโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน คือการรดน้ำพรวนดินให้กับเมตตาในใจ เมตตาคือความเข้าใจในธรรมชาติของทุกข์ เมตตาจะมาคู่กับกรุณา คือความสงสารและอยากช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ ในชีวิตคู่ทุกคนต่างมีทุกข์ที่ต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์จากการทำงาน ทุกข์ทางสุขภาพ หรือทุกข์ทางใจ หน้าที่ของเราคือการใช้เมตตาและกรุณา มองทะลุความหงุดหงิดหรือความผิดพลาดของเขาไปสู่ความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ เมื่อเราเห็นความทุกข์ เราจะรู้สึกเห็นใจและอยากเป็นที่พึ่งให้เขา แทนที่จะเป็นคู่กรณี เมื่อเมตตาอย่างรากลึก ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนจากความตื่นเต้นหวือหวา ไปสู่ความสงบและมั่นคง เราจะไม่ได้รักเพราะเขาเป็นไปตามความคาดหวังของเรา แต่เราจะรักเพราะเขาก็คือเขา ด้วยความบกพร่อง ด้วยความดีงาม และด้วยความเป็นมนุษย์ที่ต้องเผชิญกับโลกที่โหดร้าย จงให้เมตตาเป็นแสงสว่างนำทางครับ เมตตาจะทำให้เราอดทน เมตตาจะทำให้เราให้อภัย เมตตาจะทำให้เราเข้าใจ เมตตาจะทำให้ความรักของท่าน ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณสองดวงที่เกื้อกูลกันไปสู่ความสงบและปัญญา จงมั่นคงในเมตตาเถิดครับ แล้วชีวิตคู่ของท่านจะเป็นร่มโพร่มไทรที่ให้ความร่มเย็นแก่กันอย่างยั่งยืนตลอดไป เมตตาคือการลงทุนในความสุขที่ไม่มีวันขาดทุน ในวันที่ความรักดูเหมือนจะจืดจางลง จงกลับไปที่รากฐานนี้เสมอ ถามตัวเองว่า ฉันยังปรารถนาให้เขามีความสุขอยู่หรือไม่ ถ้าคำตอบคือ ใช่ นั่นหมายความว่าเมตตายังคงอยู่ จงมองคู่ชีวิตด้วยสายตาของเมตตา ไม่ใช่สายตาของการจับผิดหรือความคาดหวังที่ไม่สมหวัง เมื่อเมตตาเบ่งบานในใจเรา เราจะเห็นความบกพร่องของเขาเป็นเรื่องเล็กน้อย และเห็นความดีงามของเขาเป็นเรื่องใหญ่ เมตตาคือการปล่อยวางความอยากได้ อยากมี อยากเป็นของเรา เพื่อให้พื้นที่แก่ความสุขของอีกฝ่าย เมื่อเราให้ความสุขแก่คนรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ความสุขนั้นก็จะสะท้อนกลับมาสู่เราอย่างสมบูรณ์ รักที่แท้จริงเริ่มต้นที่ใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาครับ